เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาช่วยลูกด้วยเด้อ หนักมาก หนักเกินคาด ชุดเต็นท์เราไม่อยู่แน่ครับ แรงขึ้นเรื่อยๆเลย เต็นท์เราไม่อยู่แล้ว ปลิวหมดแล้ว แรงมาก ต้องบอกเลยครับว่าโหดร้ายกับผมเหลือเกิน สองรอบที่ผมมาเนี่ยรอบนี้เป็นรอบที่สองนะที่เขื่อนศรีเนี่ยที่ผมมามีการนัดหมายมีการจองนะครับมีการจองล่วงหน้านะทริปแรกคือไป หมายไต่ต้อม 24-27 ไปไงครับ โดนพายุเข้าไปเต็มๆและอีกทริปนี้ 8-11 ข่าวว่าไง ข่าวว่าพายุเข้า 8-14 เดี๋ยวมาลุ้นดูกันครับว่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน ถ้าโชคดีเลยเราก็อาจจะไม่โดนอะไรเลย ทายถูกกันไหม ใช่ไต่ชวีของเราหรือเปล่าครับ ป่ะ ไต่รออยู่ข้างล่างละไปลุยกันเลย เดี๋ยวหมายไหนไปดูกัน นี่เลย
อ้าวสวัสดีครับนานาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลยเจอกันอีกแล้วครับ
นาหวีของเราอีกแล้วนะครับรอบนี้เราจะไปหมายไหนครับนาหวี
อ๋อจะให้นาโอไป หมายสยามนะครับลองดู
หมายสยาม
ครับ
เรายังไม่เคยไปที่นั่นเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า
โอเค
ปีนไหมครับรอบนี้
ปีด
ปีดไป
ไปลุย
ปีด เอาแบบปีดยาวๆหมดสปูนไปเลย
ไปเลยเย้
ผมบอกเลยครับว่าณตอนนี้ขู่กันหนักขู่กันแรงมากดูข้างหลังครับ คึมเลยนะ ทางนู้นโดนแล้วครับ นู่นครับ ลงเป็นสายเลย วันที่8ถึง14และวันนี้วันที่8ก็ให้มันรู้ไป เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาช่วยลูกด้วยเด้อ หนักมาก หนักเกินคาด ชุดเต็นท์เราไม่อยู่แน่ครับ แรงขึ้นเรื่อยๆเลย อู้ รับเต็มๆ เพราะว่าลมเข้ามาจากทางด้านนี้เลยฮะถ้าเข้ามาจากทางด้านหลังเนี่ยไม่มีปัญหา นี่เข้ามาเต็มๆเลยด้านนี้เลยด้านซ้ายมือเรา ของเปียกหมดแน่ ถ้าเจอแบบนี้ทำได้อย่างเดียวครับคือเอาของมารวมกองกันไว้ให้ได้มากที่สุด อย่าทำยังไงก็ได้อย่าให้มันปลิวไปได้อะ เปียกก็ต้องยอมแล้ว ไปเราไม่อยู่แล้ว ปลิวหมดแล้ว แรงมาก หลบกันเลยครับซื้อของ บอกเลยครับว่าหนักมาก หนักที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้ว ดีครับได้ ต้นไม้ตายตรงนี้ช่วยหน่อย หลบอยู่หลังเขา หามุมหลบเอาที่ว่าไม่มีลมผ่านมาได้ แต่ฟ้าร้องน่ากลัวมาก ว้า สุดๆของชีวิต รอบนี้แหละ โอ้โห พระเจ้า ผ่านไปกว่า1 ชั่วโมง นี่ผมมาหลบใต้ซากไม้เก่านะครับ ซากไม้นี้เลย แล้วก็ ขุดโพรงขุดตรงนี้เป็นโพรงเลยหลบลมหลบฝนได้ เป็นชั้นหินบางๆชั้นหินล้วนครับ โอ้ สุดๆทริปนี้ นี่แหละห้าวดีนักขนาดได้ข่าวว่าพายุจะเข้ายังห้าว <laughs> แรงมากครับเมื่อกี้ ไม่ต้องเสิร์ฟครับเต็นท์ไม่เหลือแน่นอน กระจุยกระจายหมดปลิวเผลอๆปลิวลงน้ำไปแล้วไม่รู้ไปถึงไหนละ ส่วนนหวีเนี่ยมารับเราไม่ได้นะครับเนื่องจากเรือจม <laughs> ตอนนี้กำลังกู้เรืออยู่ครับ เจออีก2สหายของเราแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันว่าอยู่ไง นี่เลย อันนี้ที่หลุดออกไปน่าจะคาเชือกอยู่อันนึงฮะอันนี้ ถ้าไม่คาเชือกอันนี้ไปละ เดี๋ยวมันเหลาสถานการณ์ก่อน เมื่อคืนที่เห็นหมอบอยู่นี่ หมอบอยู่ตรงนี้ ไปเราไม่อยู่แล้ว ปลิวหมดแล้ว หลบตรงนี้เต็นท์นี่ทับลงมา แล้วผมถ่ายมา พอมีเสียงขาดดังปึ๊ด เต็นท์ก็กระพือออก ผมก็เดินไปนู่นเลย ต้องบอกเลยนะครับเมื่อคืนไม่มีไฟฉาย ไม่ได้เตรียมตัวเลยเข้าปั๊บนาหวีนี่ไม่ต้องพูดถึงนาหวีออกไปซื้อของให้นารักทีมงานนารัก ต้องใช้สติอย่างมากเลยนะเดินมาตามทางนี่แหละ ลงกันเลยครับซื้อของ มับมับมับ อาศัยฟ้าคะนองครับ ฟ้าเหลี่ยมมับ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 พอให้เราได้เห็นทางได้ตลอดเลย เดินขึ้นมานี่ ที่เห็นในคลิปเลยครับเดินบึ้ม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 มา นี่ นี่เลยช่วยชีวิตผมเมื่อคืน ต้นนี้เลย <laughs> ตอนแรกมาหลบตรงนี้ก่อน นอนหลบตรงนี้ก่อนเลยเดี๋ยวหลบตรงนี้เลย เสร็จปั๊บตรงนี้มันไม่มีลมเนี่ย เลยมาอยู่ตรงนี้ แต่ตอนแรกยังไม่ได้ขุดหลุมนะเดี๋ยวมาดูหลุม <laughs> สักพักหนึ่งลมมันเปลี่ยนทิศเนี่ยมันสาดทางเนี้ยเห็นไหม ถ้ามุมเนี้ย ลมมาเนี่ยมันจะไม่โดนตรงนี้ แต่ทีนี้มันเปลี่ยนมา เข้ามาทางนี้ตรงๆ ตรงนี้อยู่ไม่ได้ เดินข้ามไปทางนู้น <laughs> นี่เลย อาศัยฟ้าแลบปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะ แล้วเดินข้ามไปอยู่เขาฟากนี้ สักประมาณ5 นาที นี่เลย นี่ครับ ถ้าลมมาทางเวิ้งทางนี้ เราก็ต้องหลบมาฝั่งเนี้ย อยู่ได้สักพักหนึ่งลมมันก็เปลี่ยน เข้ามาทางเดิมครับตรงๆมาทางนี้อีกผมก็ต้องเดินกลับมา ตรงนี้ <laughs> กลับมาที่เดิม เดินฝ่ามาเลย นอนเต้งเม้งเลย <laughs>
มาไม่ทันเลยนะ
ครับ แต่รอบเนี้ย หนักมากหนักแบบว่ามีแต่ลมฮะแรงมากเลยต้นไม้เนี่ยแทบจะพลิกมา สั่นลอยขึ้นมาเลย เรียกว่าต้นไม้เนี่ยหักระเนระนาดเป็นแนวเลยนะเนี่ย ต้องขุดหลุมอยู่ <laughs> นี่ รอยขุดหลุมอยู่ ฝังตัวตรงนี้เลย หลบอยู่งี้ ผ่านไปกว่า1 ชั่วโมง นี่ผมมาหลบใต้ซากไม้เก่านะครับ ซากไม้นี้เลย แล้วก็ ขุดโพรงขุดตรงนี้เป็นโพรงเลยหลบลมหลบฝนได้ เป็นชั้นหินบางๆชั้นหินล้วนครับ อู้ สุดๆทริปนี้ นี่แหละห้าวดีนักขนาดได้ข่าวว่าพายุจะเข้ายังห้าว อู้ แรงมากครับเมื่อกี้ ช่วงที่ลมแรงที่สุดประมาณ 5-10 นาทีครับไม่ได้ถ่ายคลิปต้นไม้ตายข้างๆคล้ายจะพลิกต้องใช้มือจับดันไว้ ไม้นี่ก็ช่วยกันนะครับไม้ตายช่วยชีวิตไว้สุดยอด มันมากระทึกมากเมื่อคืน นี่เลยอีกสองสหายของเรา ปลิวจากคันด้านนู้นมา200 เมตรได้ไหมนะวี
โอ้โหเยอะกว่าไกลกว่าครับ
คันเบ็ดปลิวมาครับ ปลิวมาคู่กันนอนกันอยู่ตรงนี้สองคันของเรา โอ้
โอ้ย
มายังไง
มายังไงครับเนี่ย
ดีนะมาคู่กันนะวีแสดงว่าพันกันมาแน่เลยผมว่าเนี่ย
มาคู่กันเลยอ่ะ น่าจะอุ้มมาเลยครับ โอ้ย
โอ้ครับตะกัวอย่างนี้ ไปไม่ได้พันกันด้วย
ไม่ได้พันกัน
มาติดกันแสดงว่ามารอบเดียวกันผมว่าตอมหลบกันโชคแน่เลย
ใช่
ว้าย
โอ้โหพระเจ้าจอร์จมาไงเนี่ยเจอครับเจอ
เจอเลยเจอ
โอ้โห
ครบแล้ว8คัน8สหายของเรา
วันนี้ต้องปี๊ดใช่ไหมนะโอ้
โอ้ย ต้องปีนแน่วันเนี้ย ไปลุยกันต่อแค่นี้จิ๊บจิ๊บ เช็คเรียบร้อยแล้วครับพายุฝนฟ้าคะนองมาเต็มกว่า 70% ในอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะ ในช่วงเย็น ตอนนี้บ่าย 3แล้ว รีบมูฟกันดีกว่าเขาเตือนแล้วนะ มาอย่างมืดครึ้มเลยครับ จากอากาศร้อนๆและมีเสียงคำรามด้วยคึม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 ประมาณว่า กูเตือนมึงแล้วนะ <laughs> ป่ะ move move ก็ตามสภาพครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในทริปหน้าต้องบอกเลยนะครับว่าทริปนี้เราจองกันตั้งแต่วันที่ 28 ใช่ไหมครับนวี
ใช่ครับ
ตั้งแต่วันที่ 28 นะครับ <laughs> แล้วก็มาปักกันพอดีกับพายุสงสัยเป็นเนื้อคู่กัน แต่ขอเตือนเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับอย่าเอาเยี่ยงอย่างผมนะ ให้เน้นดูวันดีๆแล้วก็ดูสภาพอากาศด้วยช่วงนี้ยิ่งหมายเกาะยิ่งอันตราย
ใช่ครับ
ถ้าเป็นช่วงพายุเข้าควรหลีกเลี่ยงจะดีกว่าครับอย่าห้าวเหมือนผมเลย <laughs> เอาเป็นประสบการณ์ของชีวิตนะแต่สนุกมากผมบอกเลย มันเร้าใจแต่เก็บไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยลุ้นกันต่อ เดี๋ยวทริปหน้าเราไปลุยหมายไหนกันดีครับนาวี
น่าจะหมาย8ครับ
หมาย8เนาะ
หมาย8ครับ
หมายแฝด78ของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ตอนนี้เอาขึ้นไปแล้วรวมแล้ว7หาง
ถ้าปลารวมก็12ละ
12แล้ว
ครับ
เป็นดงตอใหญ่เลยครับสุดยอดหมายสวยมากตรงนั้นอ่ะ ไป
ไป
แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้าครับบ๊ายบายสวัสัดีครับ
ครับสวัสดีคร บ
ไปลุยกันต่อแค่นี้จิ๊บจิ๊บ ไปเราไม่อยู่แล้ว ไปอยู่หมดแล้ว แรงมาก อย่างที่พี่การบอกใช่ไหมข้าวกินข้าวผ่านทูบ